Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
How we do Welcome to Dishonored part ที่สองเลยนะครับผมก็มาต่อกันเลยละกันนะครับหลังจากที่เรานั้นโดนจับมาข้อหาเราถูกเป็นแพะรับบาปนะครับผมข้อหาเราไปฆ่าราชินีนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่จริงเลยนะครับจริงแต่เป็นไอ้ spy master นะฮะที่เป็นคนสั่งให้ assassin ไปจัดการนะครับ
Use some kind of explosive to blast his way out.
ผม ก็ตอนนี้มันก็
Doesn't happen.
เราแหกคุกออกมาได้นะครับโดยนิ้วมือความช่วยเหลือของ
You think he had help?
friend นะครับผมที่เขาชื่อว่า Samuel ละกันนะฮะและ
Who'd know how to do that? Bottle
กันบ้าเลยเขาชื่อซามู
Watch for booby traps.
เอลแหละนะฮะ
Could be some down here by the look of it.
โอเค
Good. If we're lucky.
อุ้ย นี่ไง นะครับ นี่คือหนูนะครับที่ผมเคยเล่าไปที่ไป part ที่แล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะทำร้ายเราอย่างนี้นะครับ ถ้าเราลงไปข้างล่างนะครับ ตอนนี้กาดก็รู้สึกว่ากำลังจะตามล่าตัวเราอยู่นะครับผม ก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่แย่จังเลยนะฮะ โอเค ไป นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในท่อน้ำของเมืองดันวาวนะครับ อ้าวหนูนี่หว่า ตอนนี้ดูก่อนฮะ เออหนูจะมากินซากศพพวกนี้นะฮะ เราต้องรีบรีบรีบวิ่งก่อน เร็ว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 โอเค เราต้องลงไปตรงนี้นะฮะ เฮ้ยลงน้ำคลอง โอ้ my god oh no โอเค ปีนนี้ ปีนปีน อ่านครับ อ่านครับ อ่า อ่านแค่นี้แหละฮะ เก็บไว้นะฮะ อ้าว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกเอ่อพวก เอ่อ พวกที่ติดเชื้อนะฮะ แล้วก็ตายด้วยกันนะครับ แล้วก็กอดกัน โอ้โห น่า น่าสงสารมากเลยฮะ โอเค ไปครับ อ้าว <laughs> ตายคาประตูนี่เลยเหรอ โอเคครับ โยนไปก่อนนะฮะ มัน มันบล็อก มันบล็อกการหมุน โอเค เปิดชึบเรียบร้อยนะฮะ แปะสไลด์ได้เลย เคลียร์ตรงนี้ ตรงนี้ มาตรงไหนวะ อ่า ตรงนี้จะมีศพล่วงมาอีกใช่ไหม ใช่ ที่ทิ้งศพนะฮะ แล้วก็มีหนูอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราต้องโยนศพไปสักที่หนึ่งเพื่อล่อ เพื่อล่อหนูนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิด ไปเปิดวาล์วไปหมุนวาล์วนั่นนะครับ
Doesn't the elixir prevent it?
โอเค
Either way, let's just
อธิบายทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไป ไปครับ ไปครับ เฮ้ย เกือบล่วง เกือบล่วง โอ้ มันกัดไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ โอเค แล้วก็โยนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไปเลย ไปเลยหนู อ้าว ไอ้หนูโง่ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ ไปครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ เปิดหมุน หมุน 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 เร็ว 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 ไปแล้ว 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 กระโดดปุ๊บ โอเค ที่ attention โอเคครับ ก็ประกาศไปเรื่อยๆนะฮะ The Assassin Crovo นัก นักฆ่า Crovo นะครับ ถูกฆ่า ฆ่าราชินีแล้วก็ลักพาตัว เอ่อ องค์หญิง เอ่อ อะไรนะ เอมิลี่นะครับ ซึ่งบ้านะฮะ ต้องถูกฆ่านะครับ เราจริงๆเราถูกประหารแล้วแหละนะฮะ ถูกสั่งประหาร น่าจะเป็นวันนี้นะครับ โอเค เฮ้ย ตรงนั้นอะไร เดี๋ยวนะ เก็บของพวกนี้ก่อนนะเผื่อมีของเอาไปขายได้อะไรประมาณนี้นะฮะ เว้ยตรงนี้ระเบิดใช่ป่าวะ ใช่เปล่า นั่นไงโอ้โห โอ้ยเจ็บจังเลยขโมยนะครับอันนี้เราได้ลูกดอกที่เป็นระเบิดมาแล้วโอเคครับ ได้ยาด้วยโอเค ได้เงินด้วยนะฮะแหมแค่เงินไม่กี่บาทก็เอานะฮะ เงินน่ะถ้าขาดไปบาทนึง ถ้าขาดไปบาทนึงมันก็ไม่ครบร้อยไม่ครบล้านนะฮะ เพราะฉะนั้นเงินทุกบาทมีค่านะครับอย่างเช่นตรงนั้นก็เหมือนกันนะฮะ ใช่มีค่านะฮะ โอเคไป ขึ้นดีกว่าปีนมาเลย โอเคนะครับตรงนี้ supply นะครับ Lord Protector นะครับ เพื่อ Lord Protector หรือเรานั่นเองนะครับตอนนี้จะมีของ ที่เราจะใช้ในอนาคตอยู่นะครับเป็นปืนยิงลูกดอกนะครับผมลูกดอกนั่นแหละแล้วก็ยิงธนูด้วยนะฮะ crossbow นะครับแล้วกับมีดพับนะครับผมสุดยอดเลยนะครับ ควงกันมันเลยอย่างเงี้ย ดอนวอลเนี่ยนี่นี่นี่อย่างเงี้ยครับผมชอบทำงี้ตลอดเลย เหมือนควงเหมือนควง โอเคแล้วถ้ากด F ค้างไว้เนี่ยมันก็จะเก็บนะแล้วถ้าเรากดโจมตีปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็นี่คือการเลือกนะครับซึ่งผมจะเอาใช้ลูกดอกยาสลบนะครับ โอเค Open Open โอเค แล้วก็วิ่งไปวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกให้วิ่งแล้วก็กด C นะครับคือการสไลด์ อุ้ยอุ้ย ยังไงก็โดนอยู่ดีป่ะ สงสัยสไลด์ไปโดนไม้นะแล้วไม้มันไปโดนเส้นนะฮะ ไปโดนเชือกนะครับ โอเคไป ปีนไปเลยนะครับ โอเค
He won't get past me, sir.
เขาผ่านผม ไปไม่ได้หรอกครับ
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
รู้ไหมว่า อ่ารู้ไหม ครับเรากำลังล่าใครอยู่เราต้องจัดการเขาคนเดียว
What if no one from the squad is around?
อะไรประมาณ นี้
Then try to make a lot of noise when you die.
อืม
Knock something over if you can. Bastard.
<laughs> ถ้านายจะตายแล้วก็นะช่วยตะโกนให้มันดังๆหน่อยแล้วกันนั่นจะได้รู้ว่านายจะตายอะนะ โอเค มาดิมาดิ
Smells like a dead weeper in here.
เหมือน Weeper มีกลิ่นเหมือน Weeper ที่ตายแล้วอยู่แถวๆนี้เลย Weeper คือที่มันเรียกพวกอ่าติดเชื้อนะครับ โอเคล็อกคอเลยเมื่อกี้นี่โง่มากมองไม่เห็นนะฮะ แต่ก็โชคดีสำหรับเรานะฮะความโง่ของ เอ ไอ ก็เป็นการโชคดีของสำหรับเราเหมือนกัน กินกินกิน กินหนูทอดเอ้ยหนูปิ้งหนูย่าง โอเควางตรงนี้แล้วกันนะครับ ห้ามอยู่ตรงแถวแถวห้ามอยู่ตรงแถวแสงไฟ โอเคมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับซึ่งเราต้องไปช้าๆนะครับ ไปช้าๆ slow motion กันเลยทีเดียว
I
อะไรฮะ อะไรฮะสตกใจหมดเลย โอเคครับ ลง
Yes, it's very filth.
Stupid rats.
Stupid rats นะฮะ
Elixir.
เชื้อโรคบ้าบาบาบอบอโอเค เราต้องปีนตรงนั้นนะฮะ ซึ่งมันต้องเห็นแน่นอนนะครับ แล้วหนูก็อยู่แถวๆนี้ด้วย มันน่าจะไม่เห็นเรานะอยู่แถวๆเนี้ย โอเค เดี๋ยวมันก็ขยับไปละ อ่า หันไปแล้วนะครับ ไป ต้องไปช้าๆนะฮะ stealth เนี่ยต้องไปช้าๆนะครับผม เก็บนะครับ อะไรเป็นเงินได้เราเก็บไปก่อนนะ <laughs> เพราะมันจะต้องอัปเดตอาวุธอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ก็เลยต้องใช้เงินด้วยนะครับ อ่า เจอ Samuel แล้วนะ เจอที่ mark Samuel แล้ว อุ้ย รถไฟ อ่า ก็ประกาศเดิมๆนะฮะ Assassin Corvo นะ เป็นคนที่ฆ่านู่นนี่นู่นนี่องค์หญิง blah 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 นะครับ ออกมาแล้ว เก็บก่อน
Over here.
ทางนี้
Quickly.
มาเร็วๆ
I'm Samuel,
ฉันเป็นเพื่อน ฉันคือ ซา
and I work for some good people who want very much to meet you.
มูเอล แล้วทำงาน และ ฉันกำลังทำงานกับคนดีที่เขาเมื่อ เชื่อเมื่อเชื่อใจว่านายเป็นคน
They said you'd come out here.
ดี
I could still hardly believe it.
เออนายออกมาตรงนี้ได้
I'll take you to meet them.
ฉันก็
Just down the river from here.
รู้สึก อ่า นายออกมาจากตรงนี้ได้ก็ไม่อยากจะเชื่อว่านายจะออกมาได้ โอเค ไปเลย โอมา let's go ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะพาเราไปที่เป็นในกลุ่มที่ที่เราคิดว่าเราเอ่อเป็นคนดีนะครับ ในกลุ่มคนพวกนั้นนะฮะ นี่ครับ Q ศูนย์นะครับ Civilian Q ก็ศูนย์นะครับ อ่า ทุกอย่างศูนย์หมด Ghost never detected ไม่นะ <laughs> โอเคครับ มาแล้วก็นี่ Chaos นะครับ หรือเราเราทำเรื่องก่อเรื่องอะไรก็ไม่ได้ก่อนะครับผม แต่ว่า Coin Found เรา found ไม่ได้ถึงพัน found แค่ สามร้อยเอง โอเค ไม่เป็นไรนะครับ continue เลยละกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ The Hound Pits Club เอ้ย The Hound Pits Pub นะครับผม เนี่ย ลิ้นมันไปแบบเลยนะฮะ เป็นที่ที่รวมคนที่เชื่อว่าเราบริสุทธิ์นะครับ ยังไงครับ Samuel ซึ่งเราต้องไปตามหาเอมิลี่ นะฮะ
This is the Hound Pits pub.
นี่คือ The Hound Pits Pub
Closed for business. Half the district marked off as dead from the plague.
ปิด ปิดไปแล้วนะ
We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
เพราะเนื่องจากไอ้โรคร้ายนั่นแหละ อืม แม้ว่าปิดไปแล้วแต่ว่าไอ้ Lord Regent ก็ไม่รู้นะครับ ไอ้ Lord Regent ก็คือ Spy Master นะ พอมันขึ้นเป็นราชา ปุ๊บมันก็ตั้งตัวเองว่าเป็นลอร์ด
Of course, if anyone finds out what we're up to,
เลยนะฮะเนี่ย
the Watch will break in with swords drawn.
อ่า Swan and Drown
And now that you've escaped,
ตอนนี้ที่นายออกมาได้ แล้ว
the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
อืม ไอ้ Lord Regent ต้องหาตัวนายแน่นอนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันจะปิดปากฆ่า ปิดปากเรานะฮะ
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists.
เดี๋ยวฉันจะ พานายไป
The Admiral's a man to be reckoned with.
หา Admiral Have Have Lock นะ ครับ
Anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name.
อ้าว Lady Emily
He can.
และเขาก็สามารถเคลียร์เคลียร์ชื่อเราได้นะครับ ก็คือทำงานให้กับ Lord Lord ไม่ใช่ Lord สิ อ่า อะไรนะ Havelock นะครับ มันจะช่วยเรานะครับผมตอนอย่างแรกต้องช่วยเราหาเอมิลี่ก่อนนะฮะ ไป ไปเลยนะฮะ
Starting at last, Admiral.
Study next time Admiral นะครับมา
We found.
We can continue this later, Lord Pendleton.
แล้วค่อยคุยกันอีก ทอดแล้วกัน
The man of the hour is here.
นะ
Corvo,
โคร โว
I'm Admiral Havelock,
ฉันคือแฮฟล็อก
a true servant of the Empire, like you.
อ๋อ
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
จน มันก็เป็นคน ที่ซื่อตรงกับพวกองค์หญิงนะ ครับและมันก็ไม่เชื่อว่า
And I'm Lord Trevor Pendleton.
Lord Protector อย่างเราเนี่ยเป็นคนฆ่า
I represent the nobility in our little group.
นะครับซึ่งกล้องมันดับ ไปผมหันไป
But we all act as equals here at the Hamilton's Pub.
ดูปุ๊บ กล้อง หยุดปั๊บ
This is a momentous occasion, Corvo.
<laughs> โอ เค
I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists
อืม ครับ
aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
อ่า
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
นะเดี๋ยวนะ
We've got big plans,
เรามีแผนที่ ใหญ่กว่า
but we can't do any of it without you.
เราทำทุก อย่างเราทำแผนนั้นได้
We need your skills, your ability in the fight,
ถ้าไม่มี นาย เราทำแผนนั้นไม่ได้ถ้าไม่มีนาย
and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
เราต้องการ skill ของนาย อ่าต้องหาคนที่
Sorry, you must be exhausted.
คนที่ฆ่าองค์หญิงให้ได้
We can discuss this further after you've recovered.
นะครับ
But before you retire, you should introduce yourself to Piero.
อืม ครับ น่าจะไป แนะนำตัวกับเปียโรก่อนนะ
He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
อ่า เปียโรเป็นคนที่จะขายของให้เรานะครับ
Yes, Piero's as much an artist as a technician.
เป็น artist นะครับ technician ด้วยนะครับ
He's going to be crafting the gear you'll need.
ผม โอเค นะครับ
Go talk to him and then get...
โอเคแป๊บหนึ่งจ้าก็ที่ Lord Regent มันพูดไป เอ้ย Lord Regent อะไรไอ้ฮับล็อกมันพูดไปนะก็คือเดี๋ยวมันจะพาให้เรา มันจะช่วยเรานะครับ ในการหาตามหาองค์หญิงเอมิลี่ แล้วก็ตามหาคนที่ฆ่า เอ่มเอ่มราชินีด้วยนะครับผม แล้วมันมีแผนที่ใหญ่กว่านั้นคือจะสร้างอาณาจักรใหม่นะครับ ด้วยเอ่มมือของเอมิลี่นะครับผม เป็นคนชักใยนั่นแหละนะครับ คอยช่วยเอมิลี่อยู่ห่างๆนะครับ ตอนนี้เราต้องไปหาเปียโลก่อนนะฮะ หรือพ่อค้าของเรานั่นเองนะครับ
I'll be crafting your weapons and gear,
ฉันกำลัง ครับ ฉันไม่ใช่ ฉันกำลังฉันจะ craft อาวุธกับ
all custom made. For you, I will create the tools of a master assassin.
สิ่งของให้นายนะ อ่า ถ้าจะ อะไรนะ ฉันจะ craft สิ่งของที่นายที่ทำให้นายเป็น Master of Assassin
No! This cannot happen now.
ไม่
The tank of whale oil's run out.
ปะโถเอ้ย น้ำมันหมดนะ ครับ
Will you get a new tank from upstairs, please, while I have this in place?
ไปเอา แท้งข้างบนได้ไหมอ่ะ
Be careful.
ระวังนะ
Oil's unstable.
มันมันไม่ค่อยดีนะ
When it explodes, there's a
มันจะระเบิดเมื่อมันกระถูกกระแทกแรงๆนะครับ
terrible mess.
โอเคครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ดีเลยแหละ แต่ผมไม่ฆ่าสิ
Perfect.
ก็ คงใช้ไม่ได้หรอก
Now plug it in.
perfect เสียบเข้าไปเลย
Just get
อ่า เข้ามาใกล้ๆซะ
perfect.
perfect <coughs> ขอบคุณมากโคโว
Thank you. Here, see?
นี่เห็นไหม
The assassin's mask.
นักฆ่า หน้ากากนักฆ่า
You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask
นายเป็นคนที่ถูกตามล่า อยู่ อ่าพวกทุกคนน่ะ รู้เห็นหน้านายหมดแล้ว แต่ว่า
terror to them.
ไอ้แมสไอ้หน้ากากเนี่ยจะทำให้คนอื่นเขาไม่เห็นนะ
If you just hold still, the fit must be precise.
ดูหน่อยซิว่ามันใส่ได้หรือ
There.
เปล่า
Can you see normally?
นายเห็นนายมองปกติหรือเปล่าเนี่ย
Lens out of alignment.
อ่าเอาเลนส์กลางๆขยับนิดหน่อย
There. Better now?
อ่าดีขึ้นหรือ ยัง
I could create more for you.
ท่านสร้างอะไรให้นายได้ อีกนะ
Upgrades for your gear, weapons, munitions.
อัปเกรดอาวุธให้นายพวกเนี้ย
But our situation here is desperate.
กระสุน อ่า
Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market.
นันรีเซล ก็คือ ขายของได้นะฮะ
That should give us the money to craft the things you need.
แล้วก็เอาเงินมาให้นายเพื่อ ต้อง craft ของ
Tell me what I can make for you.
ดูซิบอกฉันมาว่าจะทำอะไรให้นายได้ โอเค ดูหน่อยสิ อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แต่ว่าไอ้โบนี่อัปเกรดได้ Max Oculus นะ เรามีตังค์อยู่ สี่ร้อย ชิต อ่า อ่าเอานี่แล้วกันนะครับ เอาเป็น เลนส์ก่อนแล้วกันจะได้ซูมได้นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮือตัง Oh my god, that hurts so much. เฮือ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 ตัง เฮือเฮือเฮือตังตังเฮือเฮือเฮือตังตังตัง โอเค ไม่เป็นไรครับ มา
You must be exhausted.
โอเค
I advise that you get some sleep.
นายควรจะนอนได้แล้วนะ นายน่าจะเหนื่อยนะ
Your life will get even more difficult soon.
เดี๋ยว ชีวิตนายจะ
You should rest while you
เปลี่ยนไปแล้วล่ะ นายน่าจะพักเมื่อนายทำได้นะ โอเคครับ นายพูดถูกเขาควรจะไป แล้ว
Sleep well.
หลับฝันดีนะจ๊ะ ครับ เข้าใจแล้วนะฮะ และตอนนี้เนี่ยครับ somewhere else นะ ตอนนี้เราอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ ที่ที่เราจะได้เจอกับเอ่อไอ้ Dark Lord ทุย ไม่ใช่เอ่อ Outsider นะครับผม โอเค คนที่จะให้พลังกับเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งเราต้องไปตรงไหนประตูไม่ใช่ ต้องตรงนี้ <laughs> งงงงลงทิศลงทิศ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในความฝันแล้วนะครับ หรืออยู่ใน void นั่นเองนะฮะ void นี่เหมือนโลกในจิตใต้สำนึกของเรานะครับผม อ่า
Hello, Corvo.
หวัดดีโครโว
Your life has taken a turn, has it not?
ชีวิตนายเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
The Empress is dead,
องค์หญิงตาย
her precious daughter Emily is lost somewhere in the city,
แล้ว แล้วลูกสาวเธอเอมิลี่ก็หายตัว ไปในใน
and you will play a pivotal role in the days to come.
เมืองนั้น แล้วนายต้อง ทำอะไรสักอย่างเพื่อ
For this I have chosen you
หาตัวเธอให้ได้
and drawn you into the void.
ฉันเลยพานายเข้ามาใน วอย
I am the outsider,
ฉันคือ The Outsider
and this is my mark.
และนี่คือสัญลักษณ์ของฉัน
There are forces in the world and beyond the world, great forces that we call magic.
อ่า โล Great Force ให้เวท มนต์ของเรานะครับ
And now, these forces will serve your will.
แล้วมัน ก็จะไม่สนว่าเราจะไปทำอะไรด้วยนะฮะ
Use this newfound power,
ใช้พลังนี่ซะ
my gift to you.
ของขวัญ ให้นาย
Come find me.
มาหาฉันสิ โอเคครับ ตอนนี้เราได้อ่า blink นะครับ ผมจะให้เราวาร์ปได้นะฮะ ซึ่งเราต้องอัปเดตด้วย rune นะ ซึ่งเราต้องไปหาอีกนะฮะ นี่องค์หญิงครับ อันนี้ you cannot save her you cannot save her อันนี้เหมือนแบบว่าในจิตใต้สำนึกของโครโบที่กำลังโทษตัวเองอยู่นะครับ ว่าเราช่วยเธอไม่ได้นะฮะ <laughs> เป็นกิ๊กกันก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับ ปุ๊บมาวันนี้หืมเกือบตกแล้วเนี่ย อ่า นี่นะครับ lead เอมิลุส โครโบฉัน เออ ฉันรู้สึกแย่มากเลย พวกคุณ พวกเขาบอกว่าคุณฆ่าแม่ฉันอ่ะนะ แล้วก็ไม่เชื่อหรอกครับ เพราะว่า <laughs> เอมิลี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นพวกที่เอาตัวเอมิลี่ไปนะครับผม รู้สึกว่าหน้าตามันหน้าตามันดูแย่มากเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าพวกเอ่อพวกอะไรนะ พวกไม่ใช่พวก outsider พวกพวก assassin เนี่ยจะอืมลักพาตัวเธอมาให้กับพวกนั้นนะฮะ อันนี้ก็ไอ้ Lord Regent นะฮะหรือ Spy Master ที่กำลังวางแผนอะไรสักอย่างอยู่นะครับ เฮ้ย เกือบตกแล้ว โอเคครับ และนี่คือพวกติดเชื้อนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกนี้ที่พวกที่ฆ่าพวกติดเชื้อนะครับ น่าสงสารนะฮะ โอเคฟึบ ปีนมาแล้ววิ่งไปเลยนะฮะ ฟึบมาตรงนี้โอ้โหนางแกร็บไม่ใช่กระดูกเลยใช่ไหมนะเมื่อกี้เนี่ย โอ เค
In the days that follow,
วันที่กำลังตามมา
your trials will be great, Corvo.
อ่า จะดีมาก
Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world,
อ๋อ หา รูนที่มีแต่ละชั้น
and at shrines raised in my name.
ชั้นอยู่ อ๋อ
These runes will grant you powers beyond those of other men.
พวกรูนพวกนี้ ใช้พลังอะไร แบบนี้นะครับ
To help you find these runes, I give you this,
เพื่อจะ หาไอ้รูนพวกนี้แล้วก็นะ ถ้าจะ ให้หัวใจนี่
the heart of a living thing, molded by my hand.
สร้างโดยมือของฉันเอง
With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes,
หัวใจด้วย นายจะได้ยินความลับ ที่จะพา
no matter how they may be hidden.
ไปหารูนของฉัน ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
Listen to the heart now,
ฟัง
and find another rune.
ฟังหัวใจ ฟังเสียงหัวใจนั่นสิ แล้วก็จะรู้ว่ารูนอีกอันนึงอยู่ไหนนะครับ ซึ่งหัวใจอันนี้ นะครับ ดันเป็นของ องค์หญิง นะครับ ไม่ใช่องค์หญิงสิ เจ้าหญิงนะครับ เจ้าหญิงจัสมินนั่นเองนะครับ ลองคลิก คลิกขวาดู
This place is the end of all things,
นั่นไง
and the beginning.
ที่นี่คือที่ที่ทุกอย่างจบลง แล้วก็เป็นที่ที่ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยนะครับ โอเค นั่นไงรูในอย่างหนึ่ง ไปที่สิเฮ้ย อยู่นู้นข้างล่างนู้นเลยนะฮะ โอเคลงมา ตึ๊บ โอเค ตอนนั้นไม่รู้นะฮะ แล้วจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวนี้ไปได้ใช่ไหม โอเค อ่ะ เปิดป่อนกล่อง โอ้ย เกือบล่วง <laughs> เกือบล่วงแล้ว โอเคไป ฟึบ โอเค เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน ฟึบ ฟึบ เพิ่ม โอเค คลิกอัพ <coughs> ลุ้นนะฮะ <coughs> จะอัปเดตตัวเราเองได้นั่นเองนะ อ่า นี่ครับ ที่ที่เราอัปเดต อัปเกรดตัวเราได้นะครับ อัปเกรด เราต้องอัปเดตไอ้ดาว ไอ้ ไอ้ ไม่ใช่ดาว ไอ้ดวงตานี่นะครับ ปั๊บ เรียบร้อย จะมองทะลุได้แล้วนะครับผม ก็อันเดียวนะครับ ออก
How you use what I have given you falls upon you,
ไม่ว่า นายจะใช้ใน ไปทางไหนก็แล้วแต่นายละกันนะ
as it has to the others before you.
ก็เหมือนคนที่มา ก่อนนายนั่นแหละ
Now I return you to your world,
แต่ตอนนี้ฉันก็จะ ทำให้นายกลับไปโลกของนายแล้วนะแต่ฉันก็จะ
but know that I will be watching with great interest.
และฉันก็ยังและฉันก็จะจับตาดูนายอย่างสนใจเลยนะคือมันสนใจเราอยู่นะครับ โอเคนะ Outsider ให้พลังเรียบร้อยนะ ขอบคุณมากจ้ะ โอเค มีพลังจริงๆนะนึกความฝันนะ Oh my gosh what happened to me <laughs> รู้สึกดีมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวผมตั้งอาวุธก่อน นะครับ สาม อันนี้นับเป็นเรื่องหนึ่งนะ อันนี้สอง สาม อันนี้สี่โอเค เก็บก่อน เอ่อ ต้องลงไปข้างล่างเนาะ ไปหา Admiral Havelock นะฮะ Havelock หรือล็อกแค่ครึ่งหนึ่งเอง
Should I clear space for Samuel then?
If you like,
อะไร
but he won't use it.
Why?
He can't sleep in regular beds anymore, or that's what he says.
หา บอกว่า ซามูเอลนอนบนเตียงปกติไม่ได้
Says he was in the Navy too long.
แล้วเหรอ
Can you believe it?
Oh.
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราลอง
That pile of wood out there?
เฮ้ย
It's a hovel he built from an old rowboat.
bone charm bone charm bone charm เพิ่มเพิ่มเอ่อ
Where does Admiral Havelock
พลังให้เรานะครับ ไม่ใช่เพิ่มพลัง ดิเอ่อ
I wonder?
อะไรสักอย่าง มันเพิ่ม เออ นั่นแหละนะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะ เต็มเลยในห้องเรา โอ้ย เยอะขนาดนี้ มันจะเพิ่มเอ่อเทคนิคพิเศษ ให้เราทำอะไรเร็วขึ้นอย่างเช่น ล็อกคอศัตรูเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ย bone charm bone charm ผมหัวใจเต้นตุบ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 เลย เก็บไป เก็บไป Artifact Void Void Channel เคปมี rune อยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะ ไปหามันก่อนแล้วกันนะฮะ หา rune ก่อน เก็บ rune เก็บ rune นะฮะ ฟึบ อึบ โอ้โห แกร็บ ไปไปไป ไปลงนรกสักทีรัก ฉันจะลงโทษเธอ เนี่ยวะ ตรงนู้นเนี่ย เป็นลาของเธอหมดแล้ว ไปไป ไปซะ รีบๆไปสิ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย นี่นี่ไงบนชาม เก็บไป โอเคครับ rune ครับกดอัปเดต อัปเดตได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ควบคุมจิตใจคน อันนี้หยุดเวลานะครับ ได้ช่วงหนึ่งนะ อันนี้ก็คือควบคุมหนูนะฮะ ไม่ใช่ควบคุมหนูจะไม่หนูเชื่อใจนะ ไอ้สะกดจิตเนี่ยสามารถ ไม่ใช่สะกดจิตดิ ควบคุมจิตใจคนเนี่ยสามารถควบคุมจิตใจหนูได้ด้วยนะ แล้วก็ อันนี้นะครับ พายุนะครับ นี่อะไรเนี่ย โอเค ฮิลใช่ไหมชีวิต เราไม่น่าจะตีใครมากหรอกนะ แต่อันเนี้ยน่าจะต้องอัพนะครับ โอเค อันที่ฆ่าคนผมจะไม่อัพนะครับ เอาไปรู้กันประมาณนี้นะฮะ แล้วรู้สึกว่าเราจะโดนปลากัดอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ยายายา เลือดมีจำกัดเฟ้ย โอเค เดี๋ยวปีนขึ้นไปข้างบนเลย ไปตรงนู้นดิ เร็วสิ โอ้ ไกลไปอีก เออเออฝึบตรงนี้แล้วกันนะ ใช้ครั้งหนึ่งมันก็จะลดแล้วมันก็จะรีเจนใหม่ให้นะฮะ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Samuel นอนบนเรือแทนนะฮะ ไปคุยกับ Admiral ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีจ้า
Well, let's get down to it.
Well มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะ
First off, I know that assassination is dark business,
น่ะ
but sometimes good men have to do bad things to make the world right.
อย่างแรก เลย อ่า
Our purpose is clear.
ว่า ไอ้ไอ้พวก
We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne.
assassin นั้นน่ะฮะ ที่มาฆ่าองค์หญิงเนี่ยเป็นเป็น dark business หรือเป็นเขามันถูกจ้าง มานะฮะ
To those ends,
ธุรกิจ ในความมืดนะฮะแล้วบางทีก็
we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece.
เราคนดีเนี่ยก็ต้องทำในสิ่ง ที่แย่ๆเพื่อทำให้ทุกสิ่งเพื่อทำให้เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ
Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand.
อ่า
It won't be easy.
มันคงไม่ยากเลย
He's protected by his overseers, an army of religious zealots.
มันคงไม่ง่ายเลยนะ
But if anyone can do it,
อ๋อ แชมเบลเราต้องไปหาใครสักคนนะฮะผู้ช่วยนะครับ
you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal.
อ่า
Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location.
private journal ถ้าเรา จัดการเขาได้ เราก็ แล้วก็เอา
Recovering her is obviously critical,
journal ของ เขาไปด้วยสมุดจดบันทึกนะฮะ ไม่แน่เราอาจจะ
assuming she's alive. That's the gist of it.
รู้ว่าเอมิลี่อยู่ไหนนะครับ
Remember our cause and strike true.
อ่า
We're counting on you.
เราเชื่อในตัวนายนะ ครับ
Another thing.
มี มีอย่างอื่นมีอื่นอีกนะ
Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us, and if you manage to find him, give him whatever help you can.
มาร์ติน เขาเป็นคนเดียว ด้วยกัน ถ้าเราหาเจอเขาได้
He's a master strategist, and he got caught working for our cause.
มา โอเคมีภารกิจหลายภารกิจเลยอะ บอกตรง
Oh, Corvo?
โอโคร โว
If you've a moment.
ช่วยฉันหน่อยสิ อะไรเหรอโครโว
Corvo. Hello.
สวัสดี
I'm Callista.
ฉันชื่อคาลิ สตา
I work here for Admiral Havelock.
ฉันทำงานที่นี่เพื่อให้ ให้
I'm sorry to intrude on your business, but this is important.
Admiral นะฮะ ขอขอโทษที่ ต้องบุกรุก
I suspect you're going to kill the High Overseer.
การ ฮะ
That wretched man. There's really no reason for you to listen to me. But my uncle,
แต่ลุงของฉันเ
Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch.
จฟโคนัส ฮะ
But he's a good man and my only family.
เป็นครอบครัวของ ฉัน
The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison, and I think I know why.
ส่งพิษ อะไรเหรอ
My uncle's not corruptible like the rest of them.
ฮะฮะลุงไม่ได้
Campbell is going to poison my uncle.
เป็นแบบพวกมัน
Do you think you could protect him?
อ่า
You used to do that, right? Before you had your current profession.
โอเคไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวจัด ให้
Before you became an assassin.
คนที่คุณจะกลายเป็นพวก assassin คนที่คุณจะกลายเป็นนักฆ่าไป ผมไม่ฆ่าคนหรอกจ้าคือลุงมันทำงานให้กับไอ้แชมเบลอยู่นะครับซึ่งไอ้แชมเบลเนี่ยก็นั่นแหละนะฮะ ซึ่งเราต้องคอยคุ้มกันเธอนะฮะเอ้ยคุ้มกันไม่ใช่เธอเลยคุ้มกันไอ้แชมไม่ให้คุ้มกันไอ้ลุงเชอ เฮ้ย คุ้มกันลุงอีนั่นนะครับผมจากไอ้แคมเบลนะเพราะมันจะใช้พิษอยู่นะครับสวัสดีจ้าเปโล
What can I do for you?
ถ้าทำให้ฉันทำอะไรเธอบ้างให้เธอได้บ้าง เราซื้อของได้ไหมอ่ะซื้อเนี่ยแหละไปเยอะๆเรามีพันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย อ๋อเก็บอะไรบนห้องนี่วะ รีบดัดเยอะไปเยอะๆแล้วก็อัปเดตด้วยอัปเดต Pressure เรียบร้อยตังหมดแล้ว ซื้อไปต่อเยอะเต็มสิบเต็มสิบ โอเคไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่านะจ๊ะ โอเค เราไปซื้อลูกปืนมาทำไมวะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวกด J ก่อนแป๊บนึงนะฮะดูบวนชามนะครับ Void term บวนชาม Power effect that improve อ่า หนูจะไม่โจมตีเราดีมาก แล้วก็ mana อะไรเนี่ย Bad rats can be consumed for mana หนูสีขาวจะสามารถเอา mana มาได้ไม่เอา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 ยิงปุ๊บ Win swat swat ไม่เอา เราไม่ swat swat กับใครอยู่ละ Drop assassination with with tail drop assassination assassination จะเพิ่มเลือดด้วยไม่เอา Swim speed อ่ะว่ายน้ำเร็ว โอเค เก็บไป Quick dodge อ๋อศัตรูจะยิงธนูมาไม่จะยิงเราศัตรูจะยิงธนูอะไรพวกนี้มาไม่โดนเรานะครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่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 เอาล็อกคอเร็วๆมันอยู่อันไหนนะ Breathe comfortably good lungs สามารถดำน้ำได้ดีขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับ สายโบชามมานี้ก่อนแล้วกัน นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาไว้ไปลุยกัน part หน้าแล้วกันนะและสำหรับ part นี้ก็ต้องขอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนชีวิตไม่ซึ่งกระดิ่งต่อไป เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Steam Area สี่หนึ่งเจ็ด เกมแท้เกมดีเกมมีดีกรีต้องที่นี่เลย เย้ Caster อีอีอย่าลืมมาร่วมกลุ่มกับพวกเราด้วยนะครับ กดข้างล่าง description เลย